นี่ก็คืองานของผม ฮ้อน นี่งานของผมคืออยู่ในสวนมะพร้าว ดูครับ
บอกค่าเข้าสวนค่ะ คนละห้าสิบบาท
เกินไปแล้ว ดูก่อน ดูคิวงานก่อน
Body รถสวยอ่ะ โดดเด่นกระทัดรัดพร้อมลุยทุกเส้นทาง Timeless Unique Bone Design จะพูดได้ไหมเนี่ย
ยามาฮ่า พี จี วัน
ชวด
แดงกว่าฟินหน่อยเพราะว่า
หน่อยหนึ่งก็ไม่ควร
มันเอาไว้อัดไงพี่เพราะว่าวันนั้นเขามา
เริ่มแรกเลย Timeless Design ไฟหน้าไฟท้าย
มะพร้าวแป๊บ พี่อ้อยอย่าขำเฮ้ย
เกิน
นี่ไงไฟท้าย สวยอะเด
จู่ๆอย่า อย่าเขินตัวเองนะ ลงโซเชียลนะนี่
ไม้โค้งมนเรียบเท่
ถือไปเลยก็ได้ ไม่ต้องเข้ากล่อง สามสี่
Timeless Design ไฟหน้าไฟท้ายโค้งมน เข้ากับตัวรถ ไม่ใช่ เอาใหม่ อ่ะ
ไม่เอาใหม่ด้วยเหรอจู่ๆ
ไฟหน้าไฟท้ายและเลื่อนไม้โค้งมนเรียบเท่
เอาใหม่
สามสี่
Timeless Design ไฟหน้าไฟท้ายโค้งมน เรียบเท่ เข้ากับตัวรถ
นั่นน่ะ แน่นอน แน่นอน
Timeless Design ไฟหน้าไฟท้ายโค้งมน
อ่ะ
เรียบเท่
เรือนลืมเรือนไม้ว่ะ
เข้ากับตัวรถ
อ๋อไม่เป็นไร นี่
เสียงชัดมาก
ไฟท้าย
ดี เจ ไอ
เรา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 บิดกุญแจ เอา ใส่แว่นไม่ทัน รอบต่อไปนะ ยังจะบิด ดีดกีตาร์